ครับ สวัสดีครับ อพอดีวันนี้ผมใช้รถอยู่นะครับแล้วเกิดปัญหานะครับ หน้าปัดเกิด สัญลักษณ์เตือนนะครับว่า กุญแจมีปัญหานะครับ รถผมเป็นรถมาสด้านะครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าแบตเตอรี่หมดรถน่าจะ แบตน่าจะหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เช็คแบตดูแล้วก็เปลี่ยนแบตนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้รถมาสักพักหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมา แกะให้ดูนะผมจะลองแกะให้ดูนะครับ ไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะแกะยากหรือเปล่านะ ครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ ดึงตัวที่เป็นกุญแจออกมานะครับ ดึงออกมานะครับ แล้วก็สังเกตนะครับว่าด้านในเนี่ยจะมีล็อกล็อกอยู่นะครับ เราหาอะไรแงะก็ได้นะครับ เป็นแบนนะครับ แต่ว่าอย่าใช้ของที่ มีลักษณะเป็นความคมนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้กุญแจเสียหายได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะหมดจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองทดสอบ พองัดพอพอแงะอย่างงี้นะครับ บิดนิดนึงนะครับ หรือว่าจะใช้ ตัวกุญแจนี่บิดแต่ผมแต่ผมไม่แนะนำให้ใช้ ผมไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้บิดนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยกลัวจะได้รับความเสียหายเหมือนกันนะครับ ในอนาคตเผื่อแบบแงะไม่ระวังนะครับ หาวัสดุ หรือว่าอะไรตัวแม็กหรือว่าไขควงหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่แบนๆนะครับ แต่ว่าอย่าแบบมีความคม แต่พอดีผมมีพวกอุปกรณ์ ช่างหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับพอดีผมก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวไป นะครับพอแงะปุ๊บเนี่ยเราก็ไล่ ไล่ ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะแง้มๆออกมานะครับ นะครับ แล้วก็เขี่ย ไล่ไปเรื่อยจนครบนะครับ ลูดไป โอเคนะครับ ออกแล้วนะครับ ภายในก็จะเป็นแบบ ตัวนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่แหละครับ ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ใส่ถุงมือยางก็ได้ครับ หรือไม่ก็ ล้างมือให้สะอาดนะครับคือ ชุ่มเหงื่อนะครับ เพราะว่า พวกคราบขี้เกลือเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาได้ แต่พอดีผม ล้างมือมาแล้ว แล้วก็แห้งนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดนะ ต่อมานะครับก็แกะแกะตัวนี้ออกนะครับ เป็นเหมือนกับฝายางนะครับ ก็ค่อยๆแงะแงะออกมาค่อยๆแงะ นะครับ แงะแบบนี้ จะเป็นยางกัน นะครับ จากนั้นนะครับ จะเห็นแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ออกมานะครับ ค่อยๆเขี่ยออกนะครับ หรือว่าหาอะไรเขี่ยก็ได้นะ เห็นแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ออกมานะครับ ค่อยๆเขี่ยออกนะครับ หรือว่าหาอะไรเขี่ยก็ได้นะ ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่ผมเอานะครับ เดี๋ยวพอดีผมมีอุปกรณ์ เช็คไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คไฟดูว่าแบตเตอรี่หมดจริงหรือเปล่า เนาะ ว่ากระแสเหลือเท่าไหร่ แกะมาแล้วเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนแล้วครับ ด้านนี้จะเป็นด้านบวกนะครับ โอเค ไฟแบตเตอรี่ลดนะครับ ผมก็ได้ไปซื้อแบตใหม่มาแล้วนะครับ ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับ มีขายทั่วไปนะครับ หาซื้อได้สะดวกซื้อ ขออนุญาตเช็ดมือนิดนึง อ่า ต้องเป็นแบตเตอรี่รุ่น ซี อาร์ สอง ศูนย์สองห้า นะครับ สามโวลต์นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็ใส่กลับไปที่เดิม โอเค ใส่แล้วก็ดันกลับดันดันใส่ข้างในข้างในไป นะครับ จากนั้นนะครับให้ใส่ฝาครอบ คืน ตรงฝาครอบนี่นะครับก็จะมีบอกอ่า บอกเหมือนน่าจะเป็นแบตเตอรี่ครับรุ่นแบต อ่าเป็นโมเดลแบตนะครับว่าเราใช้อ่าใช้เบอร์อะไรนะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ โอเค ใส่แน่นๆนะครับเพราะว่าจะได้กันน้ำด้วยถ้าใส่ไม่แน่นเนี่ยอาจจะมีปัญหากรณีแบบ รีโมทรถ นะครับ ใส่แล้วก็กดไล่กดนะครับ จัด พวก เหงื่อใครหรือว่าอะไรแบบที่อาจจะนะครับ โอเค พอ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับก็ประกอบคืนนะครับ ประกอบคืนก็ไม่น่าจะยากนะครับ คืนก็ไม่น่าจะยากนะครับ ก็กดเข้าไปเลยกึ๊บ นะครับ โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยวผม มีอะไรรู้อะไรมาใหม่ๆนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับขอบคุณครับ